เมื่อนึกถึงเกมดังของ Nintendo หลายคนคงนึกถึง Mario หรือว่า Zelda ที่มีโฉมหน้าของการผจญภัยที่สดใสในดินแดนแฟนตาซี กับเหล่าตัวละครแสนน่ารัก แต่มีอยู่เกมหนึ่งครับของ Nintendo ที่มันมีความเป็นเหมือนหนังไซไฟ มันคือ Metroid ที่เราจะได้ควบคุมตัวละครนักล่าค่าหัว ออกผจญภัยในดวงดาวที่เต็มไปด้วยสัตว์ประหลาด แต่รู้หรือไม่ครับว่า Metroid นั้นได้รับแรงบันดาลใจจากภาพยนตร์สยองขวัญอวกาศชื่อดังอย่าง Alien วันนี้ Good Joe จะพาให้ทุกคนไปรู้จักเกม Metroid กันมากขึ้น และเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างที่ Metroid ดึงไปจาก Alien ครับ Metroid เป็นเกมแนวแอคชั่นผจญภัยไซไฟที่ถือกำเนิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าแปดหก บนเครื่อง Famicom Disk System ของ Nintendo เกมนี้พัฒนาโดยทีม อาร์ แอนด์ ดี หนึ่ง ของ Nintendo นำโดยโปรดิวเซอร์คุณกุมเปโยโคอิ และออกแบบโดยโยชิดะ ซาคาโมโตะ กับฮิโรจิ ฮิโยทาเกะ ตัวเกมนั้นนำเสนอรูปแบบการเล่นที่แปลกใหม่ในยุคนั้น คือผู้เล่นต้องสำรวจด่านแบบไม่เป็นเส้นตรงครับ เก็บความสามารถต่างๆ เพื่อปลดล็อกเส้นทางใหม่ ซึ่งต่อมากลายเป็นเกมต้นแบบของแนวเกมที่เรียกว่า Metroid Lite ก่อนที่จะถูกเปลี่ยนชื่อเป็น Metroidvania ในเวลาต่อมา เนื้อเรื่องของ Metroid ภาคแรกนั้นเกิดขึ้นในอวกาศอันไกลโพ้น เราจะได้รับบทบาทเป็นนักล่าเงินรางวัลที่ชื่อว่า samus aran ผู้สวมชุดเกราะ Power Suit เต็มตัว ออกปฏิบัติภารกิจบนดาวเคราะห์รกร้างที่ชื่อว่า Zebes เพื่อกำจัดปรสิตร้ายต่างดาวที่เรียกกันว่า Metroid และหยุดยั้งกลุ่มโจรสลัดอวกาศ Space Pirates ที่คิดจะใช้สิ่งมีชีวิตนี้เป็นอาวุธชีวภาพ เกมภาคแรกนั้นมีบอสใหญ่ก็คือ Mother Brain สิ่งมีชีวิตสมองยักษ์ที่เหมือนเป็นมันสมองควบคุมฐานทัพของเหล่าโจรสลัด และมีลูกสมุนคู่ใจอย่างลิดลี่ มังกรเอเลี่ยนบินได้ และเครส สัตว์ประหลาดตัวยักษ์คอยขัดขวางแซมัสในการผจญภัย หลังจากภาคแรกครับเกม Metroid ก็ออกภาคต่อมาอีกหลายภาค ซึ่งผมขอสรุปสั้นๆ ดังนี้ฮะ Metroid สอง Return of Samus ในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ลงให้กับเครื่อง Game Boy Samus บุกดาว เอ็กซ์ อาร์ สามแปดแปด เพื่อตามล่าและกำจัด Metroid ให้สิ้นซาก Super Metroid ปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ บนเครื่อง Super Nintendo ซึ่งได้รับการยกย่องว่านี่เป็นหนึ่งในเกมที่ยอดเยี่ยมตลอดกาลด้วยการขยายโลกและระบบการเล่นที่ลุ่มลึกขึ้น Metroid Fusion ในปี สองพันสอง ลงบน Game Boy Advance และ Metroid Zero Mission ในปี สองพันสี่ ลงบน Game Boy Advance เหมือนกัน ซึ่งเป็นภาครีเมคของภาคแรก นอกจากนี้ยังมีซีรีส์ Metroid Prime ที่วางจำหน่ายตั้งแต่ปี สองพันสอง พัฒนาโดย Retro Studios พาผู้เล่นสู่โลก Metroid ในมุมมองบุคคลที่ หนึ่ง Metroid Other M ในปี สองพันสิบ ครั้งแรกกับการผสมผสาน Metroid ดั้งเดิมกับ Prime เข้าด้วยกัน ที่พัฒนาโดยทีมนินจา ซึ่งเปลี่ยนการเล่าเรื่องให้เหมือนกับเป็นภาพยนตร์มากยิ่งขึ้น และภาคล่าสุดในช่วงไม่กี่ปีนี้อย่าง Samus Return ในปี สองพันสิบเจ็ด ซึ่งเป็นการรีเมค Metroid ภาคที่ สอง ลงบนเครื่อง Nintendo ทรี ดี เอส และ Metroid Dread ในปี สอง ศูนย์สองหนึ่ง ที่ลงบนเครื่อง Nintendo Switch ก็ช่วยคืนชีพความนิยมของแฟรนไชส์นี้ขึ้นมาอีกครั้ง จะเห็นได้ว่า Metroid นั้นเป็นหนึ่งในแฟรนไชส์สำคัญของ Nintendo แม้จะไม่ได้ mass เท่า Mario หรือว่า Pokemon แต่ก็มีรากฐานแฟนเหนียวแน่นทั่วโลกครับ จุดเด่นอยู่ที่บรรยากาศเกมที่จริงจัง ลึกลับ โดดเดี่ยว และระบบการเล่นสำรวจดันเจียนอันซับซ้อน ซึ่งทั้งหมดนี้นั้นได้รับแรงบันดาลใจมาจากภาพยนตร์ไซไฟสยองขวัญระดับตำนาน เรื่อง Alien ครับ ทีมผู้พัฒนา Metroid ในยุคนั้นเนี่ยล้วนประทับใจกับหนัง Alien ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า ของ Ridley Scott มาก ถึงขนาดที่โยชิโอะ ซาคาโมโตะ หนึ่งในผู้สร้างให้สัมภาษณ์ว่า ภาพยนตร์เรื่อง Alien นั้นมีอิทธิพลอย่างสูงต่อการสร้างเกม Metroid ในภาคแรก ทีมงานทุกคนต่างได้รับแรงบันดาลใจจากผลงานการออกแบบของ เอช อาร์ Giger และพวกเขาก็รู้ว่างานดีไซน์แบบนั้นเนี่ยน่าจะเข้ากับโลกของ Metroid ได้เป็นอย่างดี ลองเปรียบเทียบดูนะครับ บรรยากาศและธีม ในหนังเอเลี่ยนเนี่ยเราได้เห็นฉากยานอวกาศ หรือดาวมรณะอันวังเวง ความตึงเครียดไม่รู้จบ ผู้ชมรู้สึกโดดเดี่ยวไปพร้อมกับตัวละครริปลีย์ที่ต้องเอาชีวิตรอดจากเอเลี่ยนต่างดาวที่ซ่อนเร้นอยู่ในเงามืด เกม Metroid เนี่ยถ่ายทอดความรู้สึกเดียวกันนี้ออกมาได้อย่างดีครับ ผู้เล่นต้องรับบทเป็นแซมัส ที่ต้องตะลุยฐานทัพซีเบสอันมืดมิดเพียงลำพัง ศัตรูโผล่มาไม่ทันตั้งตัวในเขาวงกตใต้ดิน เพลงและเสียงประกอบก็สร้างบรรยากาศหลอนประสาท อารมณ์เดียวกับที่ชมภาพยนตร์เอเลี่ยนที่เราไม่รู้ว่าเอเลี่ยนจะโผล่มาตอนไหนนั่นเอง ฮิโรคาสุ ทานากะ ผู้ประพันธ์เพลงให้กับ Metroid ยังเคยเล่าว่าเขาชื่นชอบความรู้สึกเร่งด่วน ตึงเครียด และความไม่ไว้วางใจที่ครอบงำหนังเอเลี่ยนทั้งเรื่อง และได้นำแรงบันดาลใจนั้นมาใช้กับการแต่ง sound ประกอบเกม โดยไม่ได้เน้นทำนองดนตรีทั่วไปครับ แต่พยายามสร้างบรรยากาศเหมือนผู้เล่นอยู่ในร่างสิ่งมีชีวิตที่ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นข้างหน้า ดังนั้นเมื่อเราเล่น Metroid เราจึงสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของหนังไซไฟสยองขวัญเต็มเปี่ยม ซึ่งหาไม่ได้ในเกม Nintendo ยุคนั้น ความเชื่อมโยงระหว่าง Metroid กับ Alien ปรากฏอยู่ในตัวละครหลัก และชื่อเรียกต่างๆด้วยนะครับ เริ่มจาก samus aran ตัวเอกของเรื่อง เธอคือนักรบหญิงที่กล้าหาญและเก่งกาจ ซึ่งในยุค หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นั้น การมีตัวละครนำเป็นผู้หญิงถือว่าแหวกแนวมาก เหมือนกับในหนังเอเลี่ยน ที่ตัวเอกก็คือเอเลน ริปลีย์ ที่รับบทโดยซิกอร์นีย์ วีเวอร์ ริปลีย์กลายเป็นสัญลักษณ์ของหญิงแกร่งในโลกภาพยนตร์ในยุคนั้น ฉีกขนบที่ว่าบทนำในหนังแอคชั่นสยองขวัญต้องเป็นผู้ชายเท่านั้น ขณะเดียวกันแซมัสก็ทำสิ่งเดียวกันในโลกวิดีโอเกม ผู้เล่นหลายคนที่เล่น Metroid ภาคแรกจนจบ ต่างตกใจเมื่อพบความจริงที่ว่า แท้จริงแล้วฮีโร่ในชุดเกราะก็คือผู้หญิงครับ การเปิดเผยเพศของแซมัสในตอนจบ ซึ่งเป็นฉากจบพิเศษ หากผู้เล่นสามารถเคลียร์เกมได้ไว นับเป็นหนึ่งในโมเมนต์หักมุมอันโด่งดังแห่งวงการเกม ซึ่งผู้พัฒนานั้นตั้งใจเก็บเรื่องนี้เป็นความลับ โดยแม้แต่คู่มือเกมสมัยนั้นก็ใช้สรรพนามเรียกแซมัสว่าเขา เพื่อให้ผู้เล่นคิดว่าตัวเอกเป็นผู้ชาย ก่อนที่จะเฉลยในตอนท้ายว่าเป็นผู้หญิง ซึ่งถือว่าเป็นการท้าทายค่านิยมในยุคนั้นอย่างมาก ตอนแรกสุดนั้นทีมไม่ได้กำหนดแน่ชัดนะครับว่าแซมัสจะเป็นหญิงหรือชาย ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็สมมติว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้ชายตามธรรมเนียมของเกมเมอร์ในยุคนั้นอยู่แล้วนะครับ จนกระทั่งช่วงกลางๆโปรเจกต์ครับ มีทีมงานคนหนึ่งเสนอขึ้นมาว่า เฮ้ย จะเท่ไหม ถ้าเฉลยว่าคนที่อยู่ในชุดเกราะเป็นผู้หญิง ทุกคนได้ยินไอเดียนี้แล้วก็รู้สึกว่าเข้าท่า เลยตัดสินใจโหวตอนุมัติให้ใส่เข้าไปในเกมเสียเลยครับ แน่นอนว่านี่อาจจะไม่ได้ลอกจากหนังเอเลี่ยนแบบตรงๆ แต่การเปลี่ยนเพศระหว่างการพัฒนาโปรเจกต์นี้ก็คล้ายๆกับเอเลี่ยนมาก เพราะว่าในตอนแรกในการพัฒนาบทของเอเลี่ยนนะครับ ตัวละครริปลีย์ตอนแรกก็เป็นผู้ชายเหมือนกัน แล้วค่อยมาถูกเปลี่ยนเป็นผู้หญิง ในช่วงแก้บทในภายหลัง ชื่อของตัวละครและสิ่งต่างๆในเกมเนี่ยก็ได้รับอิทธิพลจากเอเลี่ยนเช่นกัน อย่างชื่อริดลีย์บอสศัตรูตัวสำคัญของเกม ที่ทางทีมผู้สร้างออกแบบให้เป็นอสูรกายคล้ายมังกรบินได้ แต่ที่มาของชื่อริดลีย์นั้นก็ตั้งขึ้นเพื่อเป็นการยกย่องริดลีย์สกอตผู้กำกับเอเลี่ยนโดยตรง ขณะเดียวกันสัตว์ประหลาดริดลีย์นั้นก็ถือว่าเป็นตัวแทนอสูรร้ายต่างดาว เพราะว่าดีไซน์ของตัวริดลีย์นั้นก็มีส่วนคล้ายกับซีโนมอร์ฟอยู่ไม่น้อย โดยฉบับแรกเริ่มนั้นริดลีย์ถูกวาดให้มีหัวยาว รูปร่างผอมบาง ปากเล็ก และหางแหลมยาว ซึ่งคล้ายซีโนมอร์ฟแบบที่เห็นในหนัง แต่ต่างกันตรงที่ตัวริดลีย์นั้นมีปีกเหมือนกับมังกร ส่วนชื่อ Mother Brain ซึ่งเป็นบอสใหญ่ในเกม ก็ชวนให้นึกถึง Mother ที่เป็นชื่อของคอมพิวเตอร์หลักของยานโนสโตรโมในหนังเอเลี่ยนอีกด้วย ไม่เพียงเท่านั้นครับ ปรสิต Metroid ที่เป็นชื่อเรียกสิ่งมีชีวิตในเกม ยังทำหน้าที่คล้ายกับ Facehugger ก็คือมันจะกระโดดเกาะใบหน้า หรือว่าศีรษะของสิ่งมีชีวิต และดูดพลังชีวิตจนตาย ซึ่งคล้ายกับ Facehugger ที่เกาะหน้าเหยื่อเพื่อฝังตัวอ่อนของเอเลี่ยน จะต่างกันตรงที่ Metroid นั้นดูดพลังชีวิต ส่วน Facehugger นั้นฝังไข่ แต่ทั้งสองก็เป็นปรสิตสยองที่โดดเกาะหัวคนเหมือนกัน ซึ่งจุดนี้ผู้สร้างเกมเนี่ยก็น่าจะได้แรงบันดาลใจมาจากวงจรชีวิตของเอเลี่ยนแน่นอนครับ ไม่เพียงแค่ชื่อเท่านั้นนะครับ ยังมีฉากต่างๆ ที่มีความคล้ายกันอีกด้วย อย่างเช่น ฉากท้ายเรื่องที่ตัวเอกเราต้องหนีตายก่อนที่จะเกิดระเบิด ในหนังเอเลี่ยนตอนจบ เราจะเห็นริปลีย์หนีออกจากยานนอสโตโมก่อนที่ยานจะระเบิดวินาศครับ ในเกม Metroid ก็เช่นกัน หลังจากที่แซมัสโค่น Mother Brain ลงได้ ระบบทำลายตัวเองของฐานทัพซีเบสจะเริ่มนับถอยหลัง ผู้เล่นต้องรีบพาแซมัสวิ่งหนีออกจากฐานทัพให้ทันก่อนระเบิด และเธอนั้นก็สามารถขึ้นยานหนีออกมาได้อย่างหวุดหวิด ภาคต่อของภาคแรกในปี หนึ่งเก้าแปดหก ริปลีย์ต้องเดินทางกลับไปยังดาว แอล วี สี่สองหก ซึ่งเป็นรังของพวกซีโนมอร์ฟเพื่อกำจัดพวกมันให้หมด เช่นเดียวกับ Metroid สอง ที่แซมัสนั้นได้รับภารกิจให้บุกดาวต้นกำเนิดของ Metroid ก็คือดาว เอส อาร์ สามแปดแปด เพื่อกวาดล้างพวก Metroid ให้สิ้นซาก ทั้งริปลีย์และแซมัสต่างก็ต้องทำหน้าที่ผู้กำจัดราชินีรังเอเลี่ยนเหมือนกัน เพราะว่าริปลีย์นั้นต้องสู้กับราชินีเอเลี่ยนในตอนจบ ส่วนแซมัสก็ต้องสู้กับควีน Metroid ในตอนจบของ Metroid ภาคที่สอง ที่น่าสนุกก็คือทั้งสองเวอร์ชันนั้นยังมีธีมสายสัมพันธ์แม่ลูกซ่อนอยู่ไว้ด้วยครับ เพราะว่าใน Alien ริปลีย์ผูกพันและปกป้องหนูน้อยนิวส์เหมือนลูกบุญธรรม ส่วนในเกม Metroid สอง แซมัสได้พบกับ Metroid ทารกตนหนึ่งที่ฟักออกมาและเข้าใจผิดว่าแซมัสเป็นแม่ของมัน แซมัสเกิดความสงสารไม่ฆ่ามันครับ และเจ้า baby Metroid นี้เองที่ตามติดแซมัสจนกลายเป็นลูกตัวน้อยของเธอไปโดยปริยาย เรื่องราวดำเนินไปจนถึงภาค Super Metroid ในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ เจ้าตัว baby นี้ยอมสละชีวิตปกป้องแม่แซมัสจากศัตรู ถือว่าเป็นฉากซึ้งกินใจของเกม และก็อดทำให้แฟนๆเนี่ยนึกเปรียบเทียบกับหนังเอเลี่ยนสาม ที่ริปลีย์ต้องสละชีวิตพร้อมกับลูกอ่อนเอเลี่ยนที่อยู่ในตัวมันไม่ได้ ถึงแม้จะคนละบริบทกันแต่ว่าโศกนาฏกรรมแม่ลูกเหมือนกันนะครับ แฟนเกมบางคนตั้งข้อสังเกตว่ารูปปั้นนกโชโซที่แซมัสใช้เก็บไอเทมในเกม มีหน้าตาละม้ายคล้ายกับสเปซจ็อกกี้ที่เป็นซากศพนั่งเก้าอี้ในหนังเอเลี่ยนครับ โยชิโอะ ซาคาโมโตะ ซึ่งต่อมากลายเป็นผู้กำกับและโปรดิวเซอร์หลักของ Metroid เคยให้สัมภาษณ์ในนิตยสาร Retro Gamer ว่าเกมอื่นๆของ Nintendo ในยุคเดียวกับ Metroid อย่าง Mario Zelda หรือว่า Kid Icarus นั้นสดใสร่าเริง แต่ Metroid แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงครับ ก็เพราะอิทธิพลจากหนังเอเลี่ยนนี่แหละ แน่นอนว่าความสำเร็จของ Metroid เนี่ยไม่ได้หยุดอยู่ที่ตัวเกมเองเท่านั้น แต่ยังจุดประกายแนวทางใหม่ๆให้กับเกมรุ่นหลังออกมาอีก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกมที่มีแนวที่เรียกว่า Metroidvania ซึ่งก็บ่งบอกอยู่แล้วนะครับว่าเอามาจาก Metroid ผสมกับ Castlevania ซึ่งเป็นอีกเกมดังที่ได้รับอิทธิพลมาจาก Metroid อีกที แนว Metroidvania เนี่ยหมายถึงเกมแอคชั่นผจญภัยที่ผู้เล่นต้องสำรวจแผนที่ขนาดใหญ่ที่เชื่อมต่อถึงกัน เก็บไอเทมหรือ skill ใหม่ๆ เพื่อปลดล็อกพื้นที่ที่ไม่เคยไปมาก่อน มีการย้อนกลับไปยังโซนเก่า พร้อมความสามารถใหม่เพื่อค้นหาความลับต่างๆ ทั้งหมดนี้เป็นสูตรการเล่นที่ Super Metroid ในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ทำไว้อย่างยอดเยี่ยม จนเป็นแบบอย่างให้เกมยุคหลังมากมาย ยิ่งไปกว่านั้นการที่ Metroid เลือกเล่าเรื่องผ่านบรรยากาศและสิ่งแวดล้อม มากกว่าที่จะดำเนินเรื่องด้วยบทพูดยาวๆ ได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักสร้างเกมหลายคน เช่นการที่เรานั้นเล่นทั้งเกม แทบที่จะไม่มี cutscene ยาวๆ มีเพียงฉากเปิดเรื่องกับฉากจบสั้นๆ แต่ผู้เล่นกลับรู้สึกได้ถึงความโดดเดี่ยว และอันตรายตลอดการเล่น กลายเป็นแบบอย่างให้เกมยุคใหม่ ที่อยากนำเสนอประสบการณ์ที่เน้นอารมณ์และบรรยากาศ นอกจากนี้การมีตัวเอกหญิงอย่างแซมัสที่แข็งแกร่ง ก็เปิดประตูให้กับวงการเกมนำเสนอผู้หญิงในบทนำมากขึ้น ซึ่งเราจะได้เห็นตัวละครอย่างลาล่าครอฟจาก Tomb Raider จิลวาเลนไทน์จาก Resident Evil ชุนหลีจาก Street Fighter ซึ่งเราก็คงต้องยกความดีความชอบให้กับแซมัสด้วยส่วนหนึ่ง Metroid ยังสร้างมาตรฐานมาให้กับเกมแนวสำรวจด้วยนะครับ เมื่อเกมตระกูลแนว Metroid ขยายไปสู่เกมแนวรูปแบบ สาม มิติ First Person Shooter อย่าง Metroid Prime ที่สามารถคงเอกลักษณ์ความเป็น Metroidvania เอาไว้ได้อย่างครบถ้วน และประสบความสำเร็จได้รับเสียงชื่นชมล้นหลาม พิสูจน์ว่าสูตรการเล่นนี้ไร้กาลเวลา ซีรีส์ Metroid เนี่ยได้รับการยกย่องทั้งนักวิจารณ์และเกมเมอร์ hardcore ทำยอดขายได้รวมหลายล้านชุดทั่วโลก และถูกกล่าวถึงเสมอเมื่อพูดถึงเกมที่ทรงอิทธิพลในประวัติศาสตร์ครับ สุดท้ายนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นคอเกมหรือคอหนังนะฮะ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะช่วยเปิดมุมมองใหม่ ให้เห็นความสัมพันธ์ระหว่างสองตำนานต่างสื่อได้ชัดเจนมากขึ้น ระหว่าง Metroid และ Alien ถ้าใครยังไม่เคยสัมผัสเกม Metroid ลองหาโอกาสเล่นดู แล้วก็จะเข้าใจว่าทำไมนักเล่นเกมทั่วโลกถึงหลงรักซีรีส์นี้ และมองว่าริปลีย์แห่งโลกภาพยนตร์และแซมุสแห่งโลกวิดีโอเกม ต่างก็ยืนเคียงข้างกันในฐานะไอคอนหญิงแกร่ง ดังคำพูดเท่ๆ ที่แฟนๆชอบกล่าวเปรียบเปรยไปว่าริปลีย์เดินนำหน้าเพื่อที่แซมุสจะได้ออกวิ่ง และทั้งสองก็วิ่งโลดแล่นอยู่ในหัวใจของผู้ชมและผู้เล่นตลอดมา ยังมีสาระน่ารู้ในโลกภาพยนตร์ให้ดูย้อนหลังอีกเพียบในช่อง Good Joe ไปย้อนดูกันได้นะครับผม อยากเป็นกำลังใจให้เราง่ายๆฮะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้เลยครับผม อยากให้ทำเรื่องราวอะไรต่อสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ วันนี้ผมคุณโจ Good Joe ลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ